เอาไปกี่เครื่องแล้วนะทั้งหมด7ประมาณ5-7เครื่อง
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
เครื่องโอ้เยอะเยอะเลยอะ
สิบ สิบกว่าเครื่องเหรอ
เยอะครับโคตรเยอะ
อ๋อพอผมไปส่งกันเองก็น่าจะ10กว่าเครื่อง10ครั้งละ5 5 5ก็10ไป10แล้ว
ใช่ครับ
น่า10อัพขึ้น แล้วตอนนี้ปลูกพริก กำลังปลูกหรือว่าที่โตไปแล้วก็มี
กำลังปลูกครับ
อ๋อ
ที่โตไปแล้ว ปลูกก่อนเขาก็มีแค่ครึ่งเดือนนะครับเป็นที่ปลูกก่อนเขา
อ๋อ
ไม่ได้ใหญ่มากมาย ปลูกฝนแรกนะครับฝนตกรอบแรกก็ปลูกเลยก็วางน้ำหยด
อ๋อสบายย่อง
แต่คนที่ไม่ได้วางน้ำหยดก็จะปลูกช้านิดนึง
ครับนี่ปั่นเฉยๆหรือว่าสาดนะครับ
สาด
สาดใส่กระโคน
ให้ดิน โคนพริกเลย
ครับ มันช่วยได้เยอะไหมฮะ
มัน หนึ่งเลยมันไม่ต้องใช้คนมาก
ไม่ใช่คนใช้คนเดียว
ใช่ครับเวลาเรารถไถอ่ะ รถไถเดินอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ดินมันขึ้นมาเป็นแบบเป็นเบอะเป็นแบบเป็นก้อน
อ๋อมันไม่ละเอียดมันไม่เป็นฝอย
ใช่ครับ เวลามันทับพริกบางทีพริกก็หัก
ครับ
คือไม่เวลาเราโกยครับมันก็โกยยาก
อ่า
มันก็โกยยากขึ้น
แตกต่างกับรถไถรถไถมันก็จะเป็นก้อนแล้วก็ไปทับพริกอาจจะหักได้
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือนเราโปรยดินให้มันอยู่ตรงโคนมันก็จะไม่หัก
ใช่ครับมันมีแต่ข้อดีของมันก็คือมันทำให้ดินแบบแตกละเอียด
อืม ครับ
แล้วก็ให้สามารถคนโกยง่าย
ครับโกยเข้าไป
คนโกยใช้แค่หน่อยเดียวหรืออาจจะไม่ใช้เลยก็ได้ครับถ้าคนทำเป็น
ครับ อืม ครับ
ถ้าคนใช้เครื่องเป็นเข้าใจกับมันนะครับ
ถ้ารู้เทคนิคการทำงานก็จะ
ใช่ครับถ้ารู้เทคนิคการทำงานเขาก็ไม่ต้องใช้คนเลย เครื่องพรวนตัวเดียวจบเลย
เราใช้ศาสตร์นี่ใบศาสตร์ใหญ่หรือศาสตร์ดิน ศาสตร์ใบใหญ่ครับ
ตัดใบใหญ่นี่ตัดใบ
นี่ศาสตร์ใบใหญ่อ๋อถ้าตัวนี้ผมว่าตัวนี้อ่ะมันจะเป็นฝอยกว่านะ
ใช่ครับ เข้าใจครับแต่ว่ามันสาดไม่ถึงมั้งตัวนี้
ศาสตร์ไม่ถึง
ใช่ครับตัวนี้สาดถึง
อ๋อมันหน้า
เพราะบางทีร่องพริกมีกว้างมีแคบครับ
โกยกว้าง อ๋อ
ถ้าเมตร20อาจจะถึงแต่บางที
ครับ
ร่องพริกเขากว้างเมตร30เมตร40ถึงเมตร50
อืม
มันแล้วแต่สวนแล้วแต่
แล้วแต่ ตัวนี้ได้ใช้ไหมฮะ
ไม่ค่อยได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้ส่วนมากจะเล่นตัวนี้
ใช่ครับตัวนี้อย่างเดียวเลย
อ่า ตัวนี้ศาสตร์ฝอยอยู่แต่ว่าไปไม่ไกล
ใช่
ตัวนี้ก็คือ
ระยะศาสตร์แรงศาสตร์ดี
ศาสตร์แรงและโกยเยอะ
ใช่ครับ
นี่14ใบ
ตอบโจทย์มาก
ครับ
ถ้าอย่างคนใช้เป็นเขาก็จะมีวิธีเทคนิคการใช้เขาก็จะ
ครับ ผ่านไม่ผ่านก็ไป10กว่าเครื่องแล้วนะ <laughs> มันก็ต้องผ่านนะ
ไม่ผ่านมันไม่มาซื้อต่อไม่มาซื้ออีกรอบ
ไม่ ครับไม่ผ่านก็ไม่ซื้อต่อนะฮะไม่มาซื้อ
ใช่ โดยรวมมันดีครับเราทำงานมากได้กับมันมากกว่านั้น
ครับ
ครับเราได้กับมันมากกว่านั้น อย่างบางคนออกรับจ้างเงี้ยครับ
การที่เราล อืม
แต่บางคนออกรับจ้างก็ได้
เขา ไล่เท่าไหร่ฮะ
แพงครับไร่ละ300 350
อ๋อ ทำแค่10ไร่ก็พอไปนอน เล่นแล้วนะ <laughs> เหลือ
10 ไร่วันนึงเสร็จ วันเดียวเสร็จเลย10 ไร่
10ไร่
ครับ
อ๋อ
สบายเลยวันเดียวเสร็จเลย
ครับ
วัน10 ไร่ก็3,000แล้ว
ครับไอ้พวกนี้เราไม่จำเป็นต้องไอ้พรวนดินลงลึกๆเหมือนไร่มันไหมแค่พี่ผิว
ไม่ต้องลึกครับ
ใช่ เครื่องก็ไม่ทำงานหนักเท่าไหร่
ไม่ทำงานหนักไม่ทำงานหนัก แต่วันหนึงมันประหยัดน้ำมันด้วย
ครับ
วันนึงแค่3 ลิตร4 ลิตร ถือกระติก5 ลิตรไปเนี่ยง่ายๆเลยได้น้ำมันกลับบ้านแน่นอน
อ่า
ประหยัดน้ำมัน จากผู้ใช้นะผมใช้ตลอดเนี่ย
จากผู้ใช้จริง ครับ
ตลอดต้องค่าประหยัดน้ำมัน ใช้มาปีแล้วใช้ทั้งปี
มาถึงก็10ไร่
ประมาณ10 ไร่10 ไร่ถ้าคนขยันนะ10 ไร่แต่ถ้า
อ่าถ้าเราคิดเล่นๆถ้า10ไร่กับ3ลิตรมันก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเคครับโอเค
ไม่ใช่น้อยๆถ้า10ไร่
เราลองคิดว่าเราคิดแค่ว่า10 ไร่เราต้องจ้างคน 10 คน
ครับ
เราต้องจ้างคน10 คนแล้วรถไถอีกหนึ่งคัน
เดี๋ยวผมก็ถ่ายวิดีโอด้วยนะเพราะจะได้ขึ้นแชร์ข้ออ่า
เราจ้างคน10 คน แล้วก็รถไถอีกหนึ่งคัน
ครับ
รถไถก็ มันแล้วแต่ครับรถไถบางคนเขาก็จะจ้างเป็นไร่ละหรือบางคนเขาก็จ้างเป็นวัน
ครับรถไถนี่รถไถนาเดินตามเหรอ
ครับรถไถนาเอ้ยรถไถอ่ะรถไถคัน
รถไถใหญ่
ไปรถไถใหญ่
คล่อมร่องเลย
ใช่ครับครับคอมลองเลยแล้วก็เอาผ่านอุ้มอะครับผ่านอุ้ม
ผ่านครับ
ผ่านอุ้มอุ้มไปเอาดินมันขึ้นมา
ครับ
ครับ เราคิดว่าคนอ่ะ300แล้วคนละ300ก็10 คนก็3,000
ครับ
ต่อหนึ่งวันนะ
ครับ
แล้วรถไถอีกรถไถก็ แล้วแต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องกันเขาก็อาจจะเอาวันละ500
ครับ
หรืออาจจะเป็นไร่ก็ไร่ละ200ไร่ละ200อย่างเงี้ยถ้าเป็นญาติพี่น้องกันเขาก็จะคิดถูก หรือญาติพี่น้องกันบางคนเขาจะให้ยืมรถไถไปเลยอะไรเงี้ยคนที่โน่นนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าจ้างก็จ้างไร่ละ200เอาเป็นจ้างเอาเป็นจ้างก็ไร่ละ200 10 ไร่ก็2,000
ครับ
ค่าคนงานอีก3,000
ครับ
เป็น5,000ต่อหนึ่งวันไม่เสร็จด้วยนะวันเดียว
ถ้า10คนนี้เอาคนไปเกี่ยเหรอ
เอาคนไปเกี่ยเข้าโคน
อ๋อ
เกี่ยเอาจอบไปเกี่ยเข้าดินเข้าโคนนะครับให้มันให้ดินอ่ะมันเข้าโคนคือการพรวนดิน
อ่า ไปอ่า อ่าครับ
มันจะทำให้พริกโตไวครับ
ครับ
แล้วทำให้พริกฐานมันดีฐานมันแน่นทำให้ไม่เอ็น
คือ รถไถใหญ่หนึ่งรถไถใหญ่สอง จ้างคน10คนเพื่อจะเอาเกลี่ยดินที่รถไถมันอุ้มขึ้น
ใช่
ตรงร่องกลางไปเกลี่ยไว้ตรงแถวโคน
ใช่ ใช่ครับใช่
ใช้คน10คน
ใช่ครับ10 ไร่นะอันนี้เราคุยถึง10
สิบ
ไร่
ถึง10ละสิบไร่ไม่เสร็จ
วันเดียวไม่เสร็จ ต้องทำ2 วัน
ทำ2 วัน
หมดเป็นหมื่นนะ
หมื่น
แต่เนี้ยวันเดียวเสร็จ หมดน้ำมันแค่3-4 ลิตร เรามีเครื่องพรวนดินเราจบเลยบางทีเนี่ยเราอยู่กันสองคนกับ ชาวสวนนะครับพี่อยู่กับเมียอะไรเงี้ย
ครับ
เราเดินพรวนไปเงี้ยเมียเราก็เดินโกยดินตามหลังมันก็ทันนะพี่
อืม
คนเดียวยังทันเลย
ครับ
รถพรวนเนี่ยมันไม่ได้เดินไวมากแต่ว่ามันเดินไม่หยุด
ครับ
แล้วก็เราไม่ต้องห่วงว่ากังวลว่าดินมันจะ สาดไปทับต้นพริกหัก
สาด หักไหมเพราะว่ามันเป็นฝอยไป
เป็นฝอยไป
เป็นฝอยไป
ครับแต่ถ้าแดดร้อนๆมากๆหรือดินแห้งแห้งจัดเราก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าดินเป็นผงที่มันแห้ง มันร้อน
ร้อน
มันไปโดนต้นพริกอาจจะทำให้สาดคลอรินได้อะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยพรวนดินกัน
อืม
ตอนฝนไม่ตก
ตอนฝนตก
ถ้าฝนตกเขาก็จะไปพรวนกัน แต่ถ้าอย่างคนทำไม่เยอะนี่เขาไม่ซีเรียสหรอกครับฝนตกคืนนี้พรุ่งนี้เขาไปทำวันเดียวก็เสร็จแล้วก็จบ
อืม ครับ
ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ไม่นอนเวลานอนเราก็เหลือ
ครับ
มันโอเคเลยครับมันโอเคมาก
เหรอ
ใช่ถ้าคนใช้เป็นมันต้องใช้เลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยเราเดินไปใช่ไหมถ้ามันครบพริกมากเนี้ยเราจอดปุ๊บเราเอาพริกขึ้นเลยถ้าก็เดินใช้ต่อ
อ๋อ ครับ
อย่างบางคนใช้เป็นเนี่ยเขาจะ ใบมันมีอยู่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
เขาถอดใบฝั่งนี้ออก
อ่า
ไม่ได้ถอดยกยวงนะพี่ถอดแค่ใบไอ้สองใบอ่ะ
ครับ ครับ อ่ะซองใบ
สองใบออกข้างนึง
ครับ
ครับอีกข้างนึงเขาให้กินเต็มอีกข้างนึงถอดสองใบสาดออก
อ๋อ
นั่นแหละแล้วเขาก็กินไปข้างเดียว
กินข้างเดียว
กินข้างเดียวแล้วก็ล่องนึงไปแล้วก็
เน้นข้างเดียวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เน้น
เน้นข้างเดียว ไปอย่างเงี้ยใช่ครับ
ฝั่งที่มันสาด มันสาดที่เราถอดออก
ใช่ครับ มันดีมากถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะ ยอดเลย
เราไม่ต้องมาพะวง
ใช่ครับ
รถเพราะรถตัวนี้มันทรงตัวดีอะปล่อยไปก็ไปแค่ไม่ให้มันออกนอกลู่นอกทาง
ปล่อยไปก็ไป ใช่ครับ ไม่ต้องห่วงอะไรมาเลยไม่ได้ใช้กำลังมากกับมันอ่ะ
ครับ
เราแค่เดินตามมันเฉย
ล้อตรงนี้ลื่นไหมฮะไหลมากับทราย
ไม่นะครับ
เหรอ
ถ้าไม่เจอขี้โคลนนะ
เหรอ
ถ้าอย่างแบบมันเปียกมาก
ครับ
มันเปียกเกินไปมันก็จะมีขี้โคลนมันก็อย่างว่าแหละครับขี้โคลนอะ อะไรก็ติด
อืมครับ
<laughs> ผมเห็นไม่รอดสักคัน
ตามที่เราคุยกับลูกค้าไปนะครับเมื่อกี้ ที่ตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ลูกค้าบอกว่าเอาไปน่าจะ10กว่าคันขึ้นนะฮะไม่แน่ใจว่า10เท่าไหร่แต่ว่า10กว่าแน่นอน ลูกค้าไปสวนพริกนะครับซื้อกันเข้ามานะครับจะเป็นปีที่2ปีที่3ละ วันหนึ่งก็ ถ้าใช้นะครับไร่พริกอยู่ที่10ไร่ต่อวัน